ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel นะคะ ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ สวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลกนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี สปปลาวนะคะนะแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะสำหรับสมาชิกใหม่เพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกด Subscribe ช่องหมอแจนนะคะ JP16 tarot Channel แล้วก็ขอบคุณสำหรับนะคะเพื่อนๆเก่านะคะสมาชิกเก่าเนาะนะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่มาดูดวงส่วนตัวรับเลขมงคลไปทั้งเฮงทั้งปังนะคะรวยสวนกระแสโควิดนะความรักนะคะคนรักเก่าติดต่อกลับมานะคะสามารถขอเลขมงคลได้อ่านรายละเอียดนะคะใต้ description ให้ชัดเจนก่อนถึงแอดไลน์มานะคะ เอาละค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเดือนธันวาคมนะคะจากความรักความสัมพันธ์เป็นแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวันที่กันเลยอันนี้จะยึดถือตามแบบตะวันตกนะคะวันที่อาจจะไม่ตรงกับแบบไทย ถ้าชาวส่องนะคะหรือว่าท่านใดที่ยึดถือตามแบบราศีแบบไทยถ้าตรงก็สามารถชมได้ยินดีต้อนรับค่ะ ชาวราศีธนูนะคะยี่สิบสองพฤศจิกายนถึงยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะคะ เอ่อแล้วก็ชาวราศีสิงห์ยี่สิบสามกรกฎาคมถึงยี่สิบสองสิงหาคม นะคะชาวธาตุไฟเนาะราศีเมษ ยี่สิบ เอ่อราศีเมษนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมองหาก่อนอยู่ไหนเนี่ย ชาวราศีเมษยี่สิบเอ็ดมีนาคมถึงสิบเก้าเมษายนนะโอเคเอาราคา ตรงนี้นะคะเป็นการดูดวงแบบภาพรวมนะไม่ทึกทักไม่ยึดถือนะคะตามแบบของคุณเองนะหมอจะเช็คพลังงานเป็นแบบโดยรวมนะคะ เป็นแบบ general reading นะคะถ้าใครอยากได้รับความแม่นยำนะคะให้ดูแบบ private นะคะเป็นแบบส่วนตัว personal นะคะแบบบุคคลนะแบบคุยกับหมอเท่านั้นนะคะถึงจะยึดถือได้ว่าแนวโน้มในอนาคตหรืออะไรเป็นแบบไหนนะคะเอาละค่ะ ชาวธาตุชาวธาตุไฟนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบไหนอยู่นะคะขอ energy นะคะ ขอ energy พลังงานค่ะ เอาละค่ะ ความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นแบบไหนนะขอพลังงานค่ะไพ่ใบแรก หกไม้เท้า เด็กถือถ้วย The Hierophant นะคะ สามไม้เท้า King of Cup <coughs> เป็น energy พลังงาน เขาเรียกยังไงอะ ความรักความสัมพันธ์ที่เออ มันเหมือนว่าเรารอคอยใครสักคนหนึ่งอะมาอย่างยาวนานแล้วเออ แล้วก็เขาคนนั้นทักเรามา อืม คุยแบบ ทักคุยพูดคุยมานะ มันเหมือน มันเหมือนว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกอะไรอะ อาจจะรอมานาน เพิ่งกลับมาทัก หายไปนาน เพิ่งกลับมาทักอะไรเงี้ย ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่าชาวธาตุไฟอาจจะรู้สึกว่า เออ เขาเรียกไงอะ <coughs> ไม่อยากจะรอคอยแล้ว อืม เนาะ ไม่อยากจะรอคอยความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้และอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม นะคะ ไม่ได้ให้ความชัดเจน อยากจะตัดสินใจเหมือนว่าเขาเรียกอะไรอะ แบบไม่อยากรอแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม นะ เดินทางเข้าสู่แบบ เอ่อ ไม่โฟกัสเรื่องความรักแล้วกันเนาะ อาจจะโฟกัสเรื่องงาน ความสำเร็จเรื่องงาน เรื่องเงินอะไรเงี้ยนะคะ อยู่ดีๆคุณก็อาจจะ เขาคนนั้นทักมาหรือนะคะ อาจจะมีความรู้สึกของใครบางคนเนี่ยที่มายื่นความสัมพันธ์ให้คุณ อาจ อาจจะมารู้สึกดีต่อกันโดยที่แบบว่าคอยช่วยเหลือกันเรื่องการงานอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยมา ทักทายพูดคุยกันนะคะ ให้โอกาสความรักครั้งใหม่ได้เข้ามาในหัวใจคุณนะคะ เป็นการแบบว่า แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณยังไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะเป็นไปแบบในแบบไหนอะไรประมาณนี้นะ โอเค นะ คนไหนที่คนเก่าทักมาก็นะคะ ยังยังมีความไม่แน่นอนเนาะ ยังไม่มีความไม่แน่นอนนะคะ ตอนนี้เรามาดูใจคุณก่อน ตอนนี้ใจคุณเป็นอย่างไร นะคะ เห็นไหมคะ โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเนาะ ชาวธาตุไฟตอนนี้นะปัจจุบันเลยอะ โฟกัสความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วก็ ความรักครั้งนี้คุณอาจจะรอคอยมาอย่างยาวนาน แต่มันก็ยังไม่ได้พัฒนาไปถึงไหนหรอกนะ แค่ดูดูอ่ะ เหมือนคุยคุยดูดูกันอยู่นะคะ บางคนนะคะ ยังรอความรักคนเก่ารักครั้งเก่าความรักเก่าที่เคยผิดหวังโปรเทคใจตัวเองนะคะ กลัวผิดหวังอีก ถ้าคนที่เข้ามาสินไม่เสมอกันก็นะคะ คุณก็ไม่เปิดใจหรอกคุณกลัวเจ็บใช่ไหมอ่า ชาวธาตุไฟ energy ต่อมา The Star อืมนะคะ ที่ผ่านมาคุณแบบว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์มันมีตัวเลือกมันมีทางเลือกแล้วท้ายที่สุดเขาคนนั้นไม่ได้เลือกคุณนะ คุณก็เลยเหมือนแบบว่าอยากเยียวยาใจตัวเองนะคะ กลับมาอยู่แบบสดๆสวยๆทำงานหาเงินของคุณไป แต่ในช่วงนี้มันเหมือนว่า มีคนเดินเข้ามาอะมีคนยื่นไมตรีให้คุณแล้วแหละเนาะ มีคนเข้ามาแบบเขาเรียกอะไรอะ เหมือนกลับเข้ามาเหมือนคนที่กลับเข้ามาน่ะอืมหมอไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่แต่มีคนเข้ามาแหละยื่นความสัมพันธ์ยื่นไมตรีให้คุณแล้วนะตอนนี้นะ เอาละค่ะทีนี้เราจะมาดูว่าเขาคนนั้นเป็นไง อืม Knight of Pentacles นะ แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยแอบดูคุณมาตั้งนานแล้วเป็นคนเก่าปะล่ะ ที่ยืนรอยืนดูเนาะ Page of Wands มีการทักมา Energy พลังงานมันเหมือนมันเหมือนความรู้สึกของเขาอยากมาเริ่มต้นใหม่นะ อืมเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีอ่ะอืมมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์เป็นความรักที่ทุกข์เป็นความรักที่เจ็บปวดเอออะ มันเหมือนว่าคนเก่าทักกลับมาเลยอะเขารู้สึกว่าคุณรักเขาเขาก็รักคุณเนี่ยอืมแต่หมอคิดว่า energy รวมน่าจะเป็นคนเก่าที่ทักคุณมาแหละอืมนะ คุณคิดว่าอุ๊ยฉันไม่เอาแล้วความรักที่เป็นทุกข์อ่ะชาวธาตุไฟบางคนบอกฉันทำงานหาเงินดีกว่าและบางทีตอนนี้งานคุณอ่ะประสบความสำเร็จดีมากเลยนะมีชื่อเสียงเด่นดังด้วยนะชาวธาตุไฟเนาะ นะอาจจะแบบว่า มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในในในบริษัทในองค์กรถ้าคนไหนที่เป็นดาราเป็นคนที่ยูทูบเบอร์ก็เด่นดังอ่ะเอออ่ะเป็นที่รู้จักทางโซเชียลอะไรประมาณนี้เออดังอ่ะดังขึ้นมาฉายแสง เปล่งประกายฉายแสงอ่ะในในผลงานของคุณแล้วกันนะนะ เขารู้สึกยังไงใจเขานะมันเหมือนแบบ ใจเขากับใจคุณไพ่ก็อาจจะสลับกันได้เนาะ เขารู้นะว่าคุณรักเขาอ่ะอืมแต่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดในที่สุดนะคือตอนแรกอ่ะมันเหมือนเป็นความรักเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นความรักฉาบฉวยเป็นความรักที่ คบกันไม่นานและเขาคนนั้นได้หายจากคุณไปใช่ป่ะชาวธาตุไฟคะ เขาก็รู้สึกว่าเขาทำผิดน่ะเออเขาทำให้คุณเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยทำให้คุณรอคอย ทำให้คุณเหมือนอยากเดินเข้าสู่ทางธรรมเลยเออไม่เอาแล้วความรักฉันเบื่อหน่ายตอนนี้เหมือนเขาว่า อาจจะไปยืนพิจารณาหรือห่างกันไปแล้วก็อาจจะมาตรึกตรองว่า อยากจะได้ความรักครั้งนี้คืนอยากได้คุณคืนมาอีกครั้งอะไรประมาณนี้อืมเนาะนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าคุณตัวคุณตอนนี้อยากบอกอะไรกับเขา คะ คุณบอกว่ามันเหมือนว่า คุณบอกเขาบอกว่าถ้าเกิดอยากจะได้ฉันเนี่ยก็คือต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะนะคะต้องพยายามมากกว่านี้แหละเนาะ คุณบอกว่าคุณอ่ะเคยเจ็บแล้วคุณเคยอยู่ในบ่วงอารมณ์ความรู้สึกที่เจ็บปวดตอนนี้ฉันโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินถ้าเกิดว่าคนที่เดินเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกเหน็บหนาวหรือเหมือนว่าต้องไปวิ่งตามความรักความรู้สึกคุณจะไม่เอาแล้วนะถ้างั้นคุณไม่ต้องกลับมาถ้าเกิดคุณไม่สามารถทำอะไรที่เป็นแบบชัดเจนได้เออชัดเจนนะคำว่าชัดเจนเนาะแบบให้สถานะคบคุยหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็คือคุณไม่เอานะชาวธาตุไฟคุณบอกเขาแบบนี้คุณไม่เอาเนาะคนไหนที่เป็นชาวส่องมาส่องชาวธาตุไฟก็ฟังไว้เนาะถ้าเป็นคนเก่ามาคุยอ่ะถ้าเป็นคนใหม่ก็ฟังไว้ด้วยก็ได้นะว่า ชาวธาตุไฟเนี่ยคือ เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นน่ะเวลามีความรักครั้งใดนะเขาก็จะแบบว่าเหมือนความเขาเรียกอะไรอ่ะ การงานการเงินเขาจะ drop อ่ะถ้าอยู่ในอารมณ์ห้วงแบบที่มีปัญหา รู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้งหรือรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้ความรักที่ดีอ่ะเออไม่ได้เจอคนที่ดีอ่ะนะคะเขาก็จะกังวลนะคะ อืมใครที่ชอบชาวธาตุไฟก็ต้องพยายามหน่อยแล้วกันเนาะต้องลุกหนักมากกว่าเดิมอ่ะเออเนาะนะคะต้องให้ความมั่นใจให้ความชัดเจนเพราะเขาเป็นคนจริงจังและจริงใจไม่ได้แบบว่ารักเล่นๆเขาไม่เอานะ โอเคทีนี้ต่อมาเขาอยากบอกอะไรคุณ มีพลังงานชาว ราศีเมษราศีพฤษภนะคะราศี เอ่อกุมนะนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติไหมนะ The World นะ หรือเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ Justice มีพลังงานชาวธาตุลมขอโอกาสเริ่มต้นใหม่หรือเขาคนนี้ เป็นคนเหมือนที่เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีมีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเป็นคนที่ชอบควบคุม control ในความสัมพันธ์นะเอาแต่ใจตัวเอง คิดว่าเรายอมคิดว่าชาวธาตุไฟเนี่ยเออรักไงชาวธาตุไฟรักก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้แล้วก็ยอมอะไรเงี้ยเขาเอาแต่ใจตัวเองนะคนนี้อืมนะ ตอนนี้เขาอาจจะแบบว่า ให้ความยุติธรรมให้ความเที่ยงธรรมเอออะอาจจะบอกว่าขอโอกาสเริ่มต้นใหม่สักครั้งหนึ่งเขาอยากบอกอะไรนะนะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเนี่ยอ่า The Days ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนเคยจบเคยจากกันไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่ มีอารมณ์รักแบบหึงหวงรุนแรงโกรธเกลียดแรงคนนี้อาจจะมีพลังงานเป็นชาวต่างชาติก็ได้ตุลาการศาลอัยการครูนักบวชคนในเครื่องแบบหรือหรือไม่ใช่นักบวชครูอาจารย์อะ หรือว่าเป็นทำงานโรงพยาบาลมูลนิธิอะไรต่างๆก็ได้เนาะ บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายเออเป็นพ่อม่ายที่หย่าร้างกับภรรยามาแล้วแล้วก็มาขอโอกาสกับคุณก็ได้นะสำหรับคนที่เจอคนใหม่นะ แต่คนเก่าก็ อาจจะอยากติดต่อกลับมาก็ได้แล้วแต่บางคนบางกรณีนะเพราะว่าอันนี้มันจะเป็น energy แบบรวมๆนะ โอเคแนวโน้มในอนาคตว่าอย่างไรนะคะ แนวโน้มในอนาคตบอกว่าหกถ้วยอะอยากได้ความสุขนะตัวชาวธาตุไฟนะอยากได้ความรักความสุขนะคะในอดีตกลับคืนมาคุณยังรอคอย คุณรอคนรักเก่าใช่ปะเนี่ย นะรอคอยให้กลับมาอยู่ด้วยกันหรอชาวธาตุไฟนะ อืมนะคะ ใจหนึ่งก็รออีกใจหนึ่งก็ไม่อยากรอแล้วอะนะใจหนึ่งก็อยากตัดใจโอ้ สับสนใช่ไหมหรือว่าเอ๊ะคนเก่าหรือว่ามันมีสองกรณีหรือว่าคนเก่าก็มาคนใหม่ก็มีเอ๊ะดูดีไปอีกอ่าเราจะเลือกใครกันนะอะไรประมาณนี้นะ โอเคทีนี้เราจะมาดูไพ่แนวโน้มในอนาคตโอ้ยังเลือกไม่ได้วุ่นวายกับเรื่องการงานการเงินก่อนนะหยุดหยุดนิ่งก่อน ชาวธาตุไฟบอกหยุดนิ่งก่อนฉันกลัวแบบว่าคนที่เข้ามาเร็วแล้วก็เดินจากฉันไปเร็วแล้วฉันก็จะเสียใจใช่ป่ะอ๋อ เนี่ยตอนนี้คุณบอก โสดสวยและรวยมากก่อนทำงานหาเงินเนาะนะคะ อืมเนาะ คุณบอกว่าบางทีความรักที่เข้ามามันก็วุ่นวายจิตใจนะคะแล้วก็ทำให้ฉันต้องเฝ้ารอคอยบางทีก็เดินจากไปไม่มีเวลาให้กันแล้วก็หักหลังแทงข้างหลังรักสามเศร้าเราสามคนทำให้คุณไม่อยากไม่อยากไม่อยากแบบเปิดรับใครใหม่ไม่อยากเอาคนเก่าอะไรด้วยอย่างเงี้ยเป็นประมาณว่า คุณ ตอนนี้กำลังคิดสองจิตสองใจนะอ่าเนี่ยนะคะ มีความสุขกับตัวเองก็มีชาวธาตุไฟบางคนอ่ะโสดสวยและรวยมากมีความสุขอยู่กับใจตัวเองนะแล้วก็ มีคนติดต่อสื่อสารมาแน่นอนเป็นคนที่ถูกใจคุณมากเลยนะตอนนี้คุณเจอคนถูกใจนะมีโอกาสเจอคนถูกใจแต่คนบางแต่ใครบางคนกลับมาด้วยอ่ะเออเนี่ยเห็นไหมเป็น energy เดียวกันเลยเนี่ยอืมเนาะแต่กลับมาก็บางทีก็กลับแค่มาทักแล้วมันก็หยุดชะงักไปเออกลับมาทักแล้วก็หยุดชะงักไม่รักแล้วจะมาทักทำไมชาวธาตุไฟบอกอืม เดี๋ยวนะจดไว้ก่อน กลับมาทักแล้วแล้วหยุดชะงักเนาะแล้วจะมาทักทำไมนะ บางคนที่บางบางคนก็ตอนนี้ก็คนเก่าหยุดชะงักคนใหม่ก็มีเข้ามาเนาะ คนใหม่เข้ามา ทำให้แบบ เอ่อ ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยบางคนก็ อาจจะแบบชอบเหมือนกันแหละอืม เขาเรียกอะไรอ่ะเจอ The Sun อ่ะเออ The Sun คือดีเนาะ The Sun เนี่ยแบบว่า ไพ่เหรียญก็ขึ้นเยอะเนาะแสดงว่าเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่ๆแต่ถ้า The Sun มาเนี่ย มีพลังงานในทางที่ดีนะคือเอาคนใหม่นะเออนะคะคือเดี๋ยวก็จะถามกันต่อมาว่าเออหมอแล้วหนูจะเลือกใครดีหลายคนเก่ามันก็ทักมาแล้วก็เป็นคนที่หนูรอด้วยอ่ะพอดีมันหยุดชะงักไปเหมือนกันเลยเหมือนที่หมอบอกกันแหละแล้วคนใหม่มันก็เข้ามาด้วยหมอเอาคนใหม่ดี The Sun เนี่ย The Sun คือหมายถึงว่าการเริ่มต้นใหม่ คนเก่ามันก็งั้นกันแหละมันเป็นการอ่านหนังสือเล่มเก่าอ่ะเราก็เคยอ่านแล้วเคยรู้แล้วใช่ปะมันแค่ทักเรามาว่าสบายดีไหมมันก็ไม่ได้คิดอาจจะไม่อาจจะไม่ได้คบ อาจจะไม่ได้ตัดสินใจที่จะมาจีบเราเป็นแฟนก็ได้ปะถ้าเกิดอยากคบอย่างนั้นมันก็หยุดชะงักปะหรือบางครั้งตัวเราก็อาจจะแบบ โอ้ยมีความรักก็มีทุกข์ทำงานหาเงินดีกว่าชาวธาตุไฟบอกว่าไม่ได้สนใจแล้วเนี่ยเห็นปะมันเหมือนเป็นวิบากกรรมอ่ะอืมคนที่เข้ามาเนี่ยอืมเอางี้ชาวธาตุไฟหมอสรุปเลยนะใครที่กลับเข้ามาในเดือนนี้เดือนธันวาคมถ้ากลับมาทักคุณเป็นพลังงานคนรักเก่าความรักครั้งเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคือ ถ้าเราทำในอดีตไว้ดีอ่ะปัจจุบันนะมันก็ได้รับผลดีนะในอนาคตนะอืมแต่ถ้าเกิดปัจจุบันเราแบบทำไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดีนะเอาง่ายๆจะบอกว่าเหมือนเป็นวิบากกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ก็ได้นะนะคะเนาะก็คือทำดีได้ดีอะไรประมาณนี้แหละเนาะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีเรื่องเครียดคิดวิตกกังวลอันนี้เป็นเป็นการดูดวงแบบภาพรวมอย่าไปยึดติดอย่าไปทึกทักนะคะแนวโน้มในอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะ คือก็นะคะดูแบบเป็นเพื่อบันเทิงสนุกสนุกไปถ้าใครแบบมีเรื่องเครียดคิดวิตกกังวลอยากให้แม่นยำก็ต้องทักมาดูดวงส่วนตัวนะคะโอนเงินก่อนล่วงหน้านะคะถ้าโอนหลังจากเที่ยงนะคะพรุ่งนี้อีกอีกวันหนึ่งนะคะถึงจะได้ดูเนาะแต่ถ้าเกิดว่าโอนก่อนเที่ยงก็นะคะหรือโอนตอนกลางคืนตอนเย็นน่ะนะเช้าเนี้ยก่อนเที่ยงถ้าคุณอยากดูก็ดูได้เลยนะคะที่รักนะฝากไว้นิดนึงเพราะว่าบางครั้งโอนปุ๊บอะก็ไม่สามารถดูได้ปั๊บเลยนะชาวธาตุไฟเดี๋ยวหมอขอฝากนิดนึงเพราะว่าอะไรตอนนี้หมอมีลูกค้าแบบเลกูล่าน่ะที่แบบว่าลงคิวไว้ทุกวันทุกวันน่ะนะคะเป็นแบบ ปลดล็อกชีวิตจิตวิญญาณแบบ เอ็น แอล พี นะคะดูดวงเพื่อนะคะ รู้จิตใจของตัวคุณเองปลดล็อกความรักที่เคยสูญเสียไปแล้วให้กลับมาดีขึ้นพร้อมที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะหรือจะดูเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการงานอาทิตย์หนึ่งเราจะดูกันหนึ่งครั้งสามสิบนาที หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ บางทีวันนั้นที่คุณจะโอนตังเนี่ยถ้ามันมีคิวแบบว่าลูกดวงแบบประจำ สาม สี่ ห้า คนแล้วหมอก็จะไม่รับคนอื่นแล้วนะคะเพราะหมอเหนื่อยและอีกอย่างถ้าเกิดเลขมงคลน่ะสามารถจัดได้ทุกวันรอประมาณสามวันนะคะหลังจากโอนเงินเสร็จเนาะใช้วันเดือนปีเกิดนะคะก่อนที่จะแอดไลน์หรืออะไรเนี่ยกรุณาอ่านรายละเอียดใต้ description หรือใต้คอมเมนต์ที่หมอปักหมุดไว้นะว่าหมอแจนนะที่มีรูปใส่หมวกที่ปักหมุดไว้ก่อนที่จะคุณจะคอมเมนต์อ่ะคุณอ่านนะอ่านให้ครบติ๊กลงไปอ่านข้างล่างก่อนที่จะแอดไลน์ที่จิ้มลิงก์ไลน์มาเนาะอ่านให้ครบให้จบเลยให้เบ็ดเสร็จเลยว่าราคาอะไรเท่าไหร่เข้าใจตรงกันพอโอนพอแอดไลน์มาเสร็จปุ๊บคุณก็ทักหมอมาว่าจะดูดวงจะเอาเลขมงคลจะอะไรอย่างเงี้ยหมอก็จะบอกรายละเอียดมันจะได้รวดเร็วทันใจไม่ต้องมานั่งรอกันว่าเอ๊ะอะไรยังไงถามไปถามมาเพราะบางครั้งอ่ะมันมีคนจำนวนเยอะที่ถามและหมอคนเดียวที่จะต้องตอบแล้วทำอย่างอื่นหลายอย่างเอาแบบให้ชัวร์ให้เคลียร์นะคะเอาเป็นแบบคุยกันสองสามคำเข้าใจกันง่ายๆนะคะเนาะ หมอฝากไว้เนาะสำหรับในคลิปชาวธาตุไฟก็ต้องขออภัยด้วยนะนะคะโอเคนะคะขอบคุณนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะคะเอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ เจ พี สิบหก Tarot Channel หมอแจนไปก่อนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ